นี่คืองานติดตั้งแอร์ ไดกิน 15,000 BTU ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 แล้วที่สำคัญก็คือ 5 ดาว โอ้โห แม่เจ้า สุดๆครับ คอมเพรสเซอร์ใหญ่แล้วก็หนักมาก แล้วก็ ทุกอย่างทำมา สมฐานะมาก <laughs> งานติดตั้งของเราก็สมฐานะเช่นกันครับ ท่อน้ำยา 3 เมตร ก็เทสโต้ มิวกี้ มาเต็มครับวันนี้ครับ ต้อนรับช่างสุราษฎร์สู่จังหวัดพังงาครับ นี่งานภายนอก เดี๋ยวไปดูงานภายในต่อ นะ เปิดประตูมาดูงาน ติดตั้งแอร์ไดกิน ที่ แหมจะว่ายังไงครับไดกินลูกค้า เปิดกล่องลูกค้าติดเสร็จลูกค้าปีนบันไดขึ้นไปแกะฉลาก 5 ดาวออก โอ้โห ใจหายใจคว่ำเลย <laughs> ลูกค้าใจเด็ดมาก ใจโคตรถึง นี่ ตอนนี้เครื่องเปิดอยู่ครับ เดินเงียบมาก ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงอะไรเลย เงียบ เงียบจริงๆ เป็น แอร์รุ่นท็อปที่ สุดยอดมากครับ 15,000 BTU body ใหญ่โตมาก พัดลมเพดานเสียงดังกว่าเยอะเลยครับ เนี่ย หน้างานที่ 2 วันนี้ทิ้งช่างเอกไว้ทำคนเดียว นี่ โอ้ย 2 ชั้น คนเดียว <laughs> นี่ แม่เจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย นู่น ช่วงนี้อีเวนต์ขาดตลาดครับ ก็ เหมือนเดิม ไม่เดียว แขวนแอร์ไว้เสร็จแล้ว ทำรางครอบท่อไว้เสร็จแล้ว เหลือ ดัดท่อ น้ำยา นี่ นิดหน่อย งานติดตั้งแอร์ ไมเดีย Storm Easy Fix Speed ครับ เสร็จเรียบร้อย หน้างานชั้น 2 ก็ คอมเพรสเซอร์วางด้านล่าง ที่ฝั่งนู้น นะอยู่ใกล้ๆกันเลย คอยเย็นอยู่ด้านบน คอยร้อนอยู่ด้านล่าง ก็ หน้างานไม่มีอะไรมาก บ้านเช่าครับ นี่ เดี๋ยวท่อน้ำยาอยู่ด้านนอกก็ใส่รางครอบท่อเรียบร้อย ระยะท่อน้ำยาทั้งหมดก็2 เมตร 70 เซนครับ หักออกมาด้านนอกนิดหน่อยนึงเพื่อเวลาทำแฟร์ทำอะไรมันสะดวก ต่อท่อสะดวก ตอนทิ้งออกไปทิ้งด้านนอก นี่พังงา เป็นไงล่ะ สวยไหม สวยเนอะ มาครับวันหยุดกับสภาพพ่อลูกสองคนที่ ยังไม่ค่อยตื่นนอนกันเท่าไหร่ เพราะว่า นอนกันทั้งวันเมื่อคืนช่างสุราษฎร์มาเที่ยวกัน <laughs> ก็ สภาพอย่างที่เห็นครับช่าง ตื่นยังครับ <laughs> ไม่มีใครตื่นสักคนหนึ่งแต่ว่าต้องมาทำงานครับเพราะรับปากลูกค้าไว้แล้วเหนื่อยไหมครับช่าง <laughs> หน้างานติดตั้งแอร์วันอาทิตย์ครับ หลังจากที่เมื่อคืนหนักไปหน่อยนึง ก็ ตอนนี้เดินรางครอบท่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่ ด้านใน ท่อยาวเกินไป2 เมตร นิดๆแล้วก็ส่วนฝั่งด้านนอกนี่ก็ เจาะรางเดินรางครอบท่อ ปิดจบเก็บไว้เรียบร้อยมาแล้วเหลือขึ้นคอยร้อน แล้วก็ทำการระบบ vacuum ก็จะเสร็จแล้ว สักครู่ครับ vacuum ครับ VB 2200 จาก Imtech ตัวนี้จะเป็น Imtech ทั้งชุด แล้วก็ Micron Gauge จาก Fieldpeak เกจจาก Imtech แล้วก็ Safety Valve ก็จาก Imtech เหมือนกันครับ หนุนเป็น Air TCL ก็จะเสร็จแล้วครับเหลือเป็นขั้นตอนสุดท้ายละ <sighs> เดี๋ยว พาไปดู หน้าช่างใหญ่ตอนนี้ครับ ช่างใหญ่เป็นไงบ้างครับ สวัสดีครับช่างใหญ่ อาการตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับอาการเป็นไงครับ
ปวดหัวตัวร้อน ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน ผมแห้งแรงน้อย ร่างกายกระสับกระส่าย
พอยังครับ
ฮะ
พอยังครับ
ที่เหลือจำไม่ได้ครับ
<laughs> งานติดตั้ง แอร์ TCL ครับฉลากประหยัดไฟเบอร์51ดาวติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อย จุดไว้รีโมท และ เมนไฟเอาเข้าตู้คอน sumer ลูกย่อยลูกที่2เดี๋ยวสักครู่มาเขียนไว้ให้ ส่วนทั้งหมดนี่คืองานเดินรางครอบท่อ นี่ครับ ท่อน้ำยา ยาวเกินไป2 เมตรนิดๆนะฮะ ก็ ด้านนอกมืดหน่อยนึง นี่ติดตั้งแล้วก็หักขึ้นด้านบนทั้งหมดใส่รางครอบท่อให้ เรียบร้อยนี่นะฮะ ปิดจบตัวนี้มันจะเลย มาหน่อยนึงเพราะว่าไอตัวรางเราเดินรางมาต่ำแล้วก็มันข้อลงไม่ลงกันก็เลยใช้ bender ดัดงอกลับขึ้นไปข้างบน ก็สวยงามครับ บรรยากาศด้านนอกตอนนี้คือ มืดแล้ว <laughs> สองคน กับลูกชาย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม